สามสิบสามต้นบ่เดี๋ยวจังเพิ่นเอาลงก่อนแล้วจังนับเนาะ ใช่ เหลือต้น <laughs> มีผ่าตางปิดจำเนาะ ผู้หลายแฮะเนาะ ผู้เราส่งเครื่องเราอย่าให้ตกผู้เฮาอ่อนเลยอย่าให้ตกเนาะ อืม อ่ะ ยืนบางพี่นะยืนเป็นกำลังใจเพื่อนพี่ <laughs> เอามา อ่าฝุ่นชิมาอีกแล้วนี่เนาะ อ่ะกลับทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เบิร์ดสุสุสุคนเนาะยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วให้พี่น้องเอ้ย มาพบพ่อในมื้อนี้กะทางเฮากะ เข้ามา ที่บ้านพ้นซิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝนกะสิมาผู้
ดี
ผ้ามืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว
ดีแต่บ้านเพิ่นเนาะบ้านเฮาบัดบ่มี
ดีแต่บ้านเพิ่นมื้อนี้หน่อไม้กะ
เออ แม่น
สรุปสรุปอยู่บ่แม่นบ่หน่อไม้บ่
เออแม่นแม่นเพราะว่าบ้านเพิ่นฝนตกมันชุ่ม
อืม
มันชุ่มมันเนาะ
ก่อนหน่อไม้แล้วคักจำเนาะ
เนาะ กำลังเลยนะอ๋อยอดปลุกเลย
มี แม่นผู้ไรสัญญากันละ
หึ
อืม
โอ้
ทางเอ้ยเพน
เพิ่น
โอ้เนาะเบิ่งทักทายเราก่อน
เออ
ไปใส่เด้คนงาม
โอ้สนางโอ้ไปนี่ก่อนเออสบายดีล่ะ
โอ้สบายดี
สิไปทางไหนนี่คือมีอันนั่นแหละขาย
สบายดี ฮากะมาแต่ ละเก้าเลยล่ะ
โอ้ขายยังอ่ะนะ
บ่บ่ขายหยังไปออก
นึกว่าจะขายหน่อไม้
จะมาขายหน่อไม้นะ
บ่มี
โดยโดย
เออเตเฮิงน่ะบ่เห็นเนาะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่เนาะ
โดยนะ
งามคือเก่า
บ่งามดอกขี้หลาย
งามคือได้โอเคถ้าเอ้ยเราไปรับเครื่องก่อนโดยโดยขอบใจ
แก้มแดงต้องอยู่เนาะ
คิดว่าขายหน่อไม้ซื้อหน่อไม้ซอย อืม ป้าป้าตันพอดีทั้งสบุนก็ได้สั่งเครื่องให้ทั้ง น้องนิงให้พี่น้องเลยเพิ่นมามาส่งแล้วมาฮอดแล้วเนาะ เป็นแล้วเบิดเดี๋ยวไปจ้ะ สายจวดใช่ไหมจังเนาะ โอ้ โห
มาเลยเนาะ
เสียงกะยังแหมๆคือเก่าเฮ้ยพี่น้องเลย หมูมีเศร้าเป็นหวัดเป็นไอนี่ อืมยังคือว่าเขาสั่งไม่ได้หลายปานนั้น
เต็มรถบ่
มาวันนี้จะเต็มรถเบิ่งขอลงกันเด้อว่าตรงนี้
อ่าลงจะลงก่อนอ่ะ
คือว่าสั่งน้อยๆนึงเนาะ
เอาเพิ่นบ่มาเพิ่นเอาลงแล้วเบิดแล้วบ่น่ะ
หืม คงแล้วเบิดก็ดีแล้วฉันว่าไม่ได้ช่วยเพิ่น สายจวด ฉันคือสั่งน้อยๆนึงคือมาหลายแท้นี่ มาแล้วฟังเสียงแม่นว่าวันนี้เหรอ <laughs> ป้าเล็กเสร็จใหญ่ดี ไปส่งบ้านไหนอีกกันนี่ บ้านส่ง โอ้
ยกนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ สิถอยก้นเข้ามาบ่ได้เด้เนาะมันโลม ส่งเรียบร้อย <laughs> มาสามหนุ่มบ่ ปนกับชิมาได้เนาะ
ตก เอาลงมาครับได้ครับ
โอ้ อ่าสบายดี ว่าภายนอกเป็นไอนี่ เป็นวัดเป็นไอ โอ้ เป็นมาแต่เฮิงนะวันนี้ เป็นมาส่งมาแต่โดนนะบ่ บ่สาวลำซิ่ง <laughs> มาแต่เฮิงล้นเติบเลย อืม สามสิบสามต้นบ่เดี๋ยวจังเพิ่นเอาลงก่อนเดี๋ยวจังนับเนาะ
ไม่มันแน่นะ
ไม่หาไม่มาแล้วนะ อืม
ไอ้ดิ นี่
เกลือแตกเกลือแตนเนาะ
เอาไปเบิ่งนี่ มันเต็มเลยกะ
มาเรียนอีก เอ่อ ใช่ เรื่องต้น
เปียกเลย
<laughs> มีผ่าต่างปิดช้ำเนาะ ผู้หลายแฮะเนาะ
เป็นไปเลย
ผู้เราส่งเครื่องเราอย่าให้ตกผู้เฮาอ่อนเลยอย่าให้ตกเนาะ อืม
บัวรอดแท้ตกแท้ตัวนี้
มึงได้ต่อหันอีเวียกแล้วบอก กูนี่สิบ่รอดเลย
<laughs> เราสิบรอดเหรอ หาไว้บ่งไว้ปูนนะนะ ปูนเอาไว้บ่งนั่นก็ได้ แล้วปูน ปูนนั่นนะเอาไม้ห้องให้เพิ่นได้ หืม มันเพื่อนเนี่ยมันมุนควร ว่าแต่มีบ่ผ่าตังปิดแม่น้องนิง นั่นน่ะหาไม้มาห้องอีกอันนึงไว้เพิ่นเอาไม้ลงไว้ให้ พอสั่งปูนมาพร้อม
ว้าที่นั่นเบิดตายห่างหมดเลย
<laughs> วันเจ้ามากเกินมาจักกันนี่คนไปไหวกับบุบดเราอ่ะ
คนนั้นก็ไม่เชื่อ
ออกบ่อจังเนาะ
นะยังว่า เอาไปแล้ว
อืม คือแต่คือแตน <laughs> คือมันนั้นเบิดตายหาได้แล้ว
ไงยายสามต้นหนึ่ง เออทำต้นกับทำต้นกันใครหัวกัน
<laughs> เอามันเอาฝนพร้อมดีแต่ว่าบ่มีแดดเนาะ อืม อ่า เย็นบางพี่แหละยืนเป็นกำลังใจเพื่อนพี่ <laughs>
จอดบอกว่า
เราอะ ยืนเป็นกำลังใจให้เก่าแล้วเราอะ ประชาเมื่อยได้เนาะเราอะ ก็ผ่าน ผ่ากระจาดเรางามแท้เนาะ ยังไม่ค่ะก็ดี อีกต้นหนึ่ง
อย่างนี้นะ
อ๋อ ยับออกมาแต่เพื่อนอีกเลยนะเนี่ยมันมันมัน อืม โอเคบาทนี้ สุดท้าย
สามสาม
หืม
สามสิบสามสาม
เนอะได้จากนำมาอีก งามเนาะสาวเราแบบว่าเรา เขาไม่ได้มีปูนไหม ว่าปูนไม่ได้มีบ่
โอ้ยก็ มันยังมีอยู่
เออ ปูนหาศอกเดี๋ยวปูนมาอันวางไว้พี่ให้เพราะว่าเขาซีได้เอาผ่าตังปก อืม <laughs> แต่ดีได้เนาะ อ่าจบ สาม อีกสองสอง
แมวแมวเอา
โอ้ปูนบ่คือกันเนาะตัวนี้กับตัวนั้นน่ะ เป็นบ่นิ่ง แดงบ่คือกันเนาะ
มันคนละลาย
มันคนละลาย อ๋อผักงามแท้นี่ ผมเพิ่นนี่ รักเด็ดไปไปลวกกิน ปึ๊บ สอบหนึ่งบาทนี่ โอ้
วันไหลเลย
ผลไล่แล้วผลมาแล้วบาทนี่ อืม อืมนั่งนั่งกะ สว่างเลย เดี๋ยวปีหน้าได้กินได้หมกถั่วแฮเจ้านะ
มาไปเลย
รวดว่าไงวะ
บ่มีนะ
ดวดนะบ่มีอันว่าอันพากระจาดชุมเจ้าเห็นได้หักค่ะ อืม เรียบร้อยบาดนี้ เบิ่งยอดเงินมันสิค่าเสียหาย ปึ๊บ เดี๋ยวหาผ่าต่างปกไว้เด้อนางเด้อ โดผลมาเนี่ยแข็งได้ จากล้านค่าเสียหายเฮา
หลายเติบ
หลายเติบโอ้ตะเคือแตกเลยว่าหลายเติบ
สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดสิบห้าพัน
สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดสิบห้าพัน อืมอ่ะ ไปเบิกน้ำแม่ไป ไปบอกแม่ว่าเอาเงินน้ำแม่มาจ่ายไป
แม่มาจ่าย
พี่ชิมเจ้าลงมาพี่บุเหยียบสินทรายมันสีนั่นเจนไป อืม อ่าเดี๋ยวถ้าอายจะมาก่อน สามล้าน
สามห้าสิบสาม
แป๊บนึงเด้อ ถ้าอันเพิ่นไปกดเงินก่อน <laughs> ต่างเจ้าเมื่อยเลย ต้นละแสนเนาะ อืมปูนี่สอบมันเจ็ดสิบห้า คิดค่าส่งอีกบนนี่นะ แต่เก่าคือไม่ได้คิดค่าส่ง ช่างลายไปนี่ก็คิดค่าส่งบ่
ทางหูแล้ว ปล่อยไว้เป็นผู้ออกวิน
อืม แต่เก่าเราคิดค่าส่งเราคือแจ้ง แต่เก่าส่ง เคลื่อนบันหลังนี่คือในห้านถึงเจ้าบดได้นี่ คิดค่าส่งแสนหนึ่ง
ถามเพิ่นได้เลยครับ
มารวมยอดดาวสามล้านเจ็ดแสนเจ็ดสิบห้าพัน
ถ้ามันคิดค่าส่งกะ
หืม
เจ็ด
ก็สามล้านหกแสน
สาม
สามล้านหกแสนเจ็ดสิบห้า แต่ว่าเพิ่นเขียนในบินนี่ ก็ตามเพิ่นละแต่ก็เรา เขาก็บ่ได้สู่สังเกตบ่บ่ได้บ่ได้สู่เบิ่งบิน
ไม่ดี
ไว้ได้หรอบ่นั่นคือแตกคือแตน
เป็นมานะ
เออพาเราพอหน่อย
สบาย
สบายดี มาเอาเงินมาจ่ายเพิ่นเพิ่นพาไปวันส่งเงินปูนเปียก
ข้าวแล้ว อะไรก็
สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดสิบห้าพัน เพราะว่าเพิ่นคิดค่าส่งแสนหนึ่ง แต่เก่าเฮียเพิ่นคือบ่คิดค่าส่งว่ะ เนาะ นี่ก่อน
ผมพูดแล้วเพิ่นเป็น ไซ ปล่อยมีหน้าที่โชค
อ่ะหนึ่งสามละ หนึ่งสองเจ็ดแสนนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เหือเลยเปียกเบิด อาบน้ำ
แปดอ่ะ นำไปเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะเอากันเนาะ อ่ะนี่เอาไว้ต่อไปเอาตรงนี้ เอานำมันก่อนเด้อ
ครบเนาะ
นำก่อนเด้อแหนบมันยังมาบครบแหนบมาล้าน
เงินนะครับ จากไอ้เบี้ยนะคำพูเฮาเนาะ จากการขายเสา เสาเป็นกับเสางาม บ่ซื้อว่ากันเนาะ
สามสิบ สามล้าน
สามล้านแปด
ครบบ่
ครบป่ะ หน่อย
นับกะคักไอ้เนาะ เงือขาดนะฮะ
เนี่ยตาเขียวใส่คือไอ้คนหนึ่งแล้วเนาะ
โง่อืม
ไอ้ยังลืมซื้อแล้วอะไรไอ้นะ เอาเงินประคบเมื่อเอาเงินเมียใส่ตลอดแล้วเนี่ยตาเขียวใส่ตลอด บินนี่ให้เขาเลยบอกด้วยว่าจะเอาเมื่อ
มาเลยเหรอ
เพื่อเช่าหาพัน
ห้าพัน
เอาตัวไหนจะให้เพิ่นน่ะ
แปดแสน
เนี่ย
เดืออันบ่เพิ่นทอนในเฮาสหาพันบ่เป็นหยังอะ
อ๋อ
เลย
เจ้าก็บ่บอกเพิ่นเฮ้ย
อ๋อเพิ่นเขาว่าเพิ่นให้กิน
ฮะ
เนาะ
น้ำกินให้ก็ขอบใจ
เด้อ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 บ่เป็นหยัง
ไงว่าเจ้าแล้วบ่บอกเพิ่น
บ่ให้เพิ่นนับเบิ่งก่อนจังบอกเพิ่น
เอ อ
เพิ่นโดย ดีให้เพิ่นกินได้กินได้สหาพันเนาะ นำก็หา เพิ่นพาไปส่งของอยู่บ้านส่งต่ออีก
แม่น
สิบ สองสามสี่ เก้าเก้า สองสาม สองเอ็ดสองแปดเก้าสามสิบสามเอ็ดสอง
หึ
หึ แล้วก็
สามสิบสองเอาเลยตอนเป็นยังไปบูวิทนี่
สิบสองสี่หกแปดสิบ สิบแล้วกันสิบสองสิบสี่สิบหก
เอา
ทั้งหลุมมีบ่
เจ้าต้องนับนี่มันมันมันเพิ่นเดียมเดียมสามแถวสามแถวน่ะ
แม่น แต่นับที่แถวขึ้นก็ได้
อืม
สอง
นับขึ้นได้ทันที
มันจะมานับแต่พี่หนิง พี่มันสามแถวนี่มาฮอดนี่นี่ มีมีสองแถวหั่น
แปดสิบสิบเอ็ด
อืม ทีม
สิบสองสิบสองสิบสาม
อ่ะบาท
อุ้ยหนักข้างหลังอยู่อันนี้แกสองอันนี้กันสิบสามเหรอ
เห็นได้บ้านเนี่ย
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
เดี๋ยวยังกระเทกบัตรยังเหลือเท่าสามต้นเอาดีๆเลยเนาะ
หนักนะ
จ่ายเงินเพิ่งกระจายไปแล้วบาทนี่ สองไอ้น้องเพิ่นช่วยกันมาลูกแม่มาเคียงลูกกับลูกเจ้าเลย
สิแบบ เอาไปมา อะ เอาไปมาสิแบบว่าสั่งกันอันนั้นให้น้องแตวอะไรนี่เนาะ
สั่งกระเบื้องบ่
แม่น หันค่อยค่อยเห็นอยู่บ่งเพิ่นสิงงเดี๋ยวนี้คำเอาลงหั่นน่ะสิบ่งง
หกแปดสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ด
นี่
สองสามสี่
ถ้าเจ้าเจ้าบ่อยากลงเอางงนั่นเอาสองลักนี่ลงไปให้มันเป็นอันสามแถวคือกันนั่น
เอ็ดสองสามสิบสาม
มันก็ก็สามแถวจักแถวบัด
สามสิบสาม
สามสิบสามเนาะ
เลย
ครบบ่
โดย
สองคนสองสาวนี่นับแล้วนับอีก
อืม
โอ
เพราะว่าแถวแถวนี้เพิ่นบัดเอาตัวซอง
้
ลักนั่นขึ้นไปเทิงเด้
แม่น
อืม
ถ้าว่าเพิ่นเอาสองเราเนี่ยมันเรียนสาม
แม่นก็เป็น
สามสิบสาม
สามแถวเบิด
แถวละสิบเด้
อืม
นะ
ถึงเพิ่งสอง
ครบบัดนี้เอาเพิ่นเคงคักเป็นยังคือถอกก่อนสิสงกรานต์เด้
เลย
บัดนี้เพิ่นหาสิมาแกะช่วงนี่นี่ คักเป็นยังแกง ต้นละแสนคือการแมวนี่ไง
โดย
เนาะอ่ะเอาพี่ก็ได้เดี๋ยวมุดดิน ต้นละแสนปูนนี่ห้าศอบศอบละเจ็ดสิบห้า ปูนแดงนี่ แต่ก็เพิ่นคิดค่าส่งแสนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าได้เก้าเขาบ่ค่อยสังเกตไปบินแต่ว่าชุดก่อนถ้าเพิ่นมาส่งปูนก็คิดค่าค่าส่งแสนหนึ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่า นี่ยินถามว่าค่อยว่าต้นละแสนนี่พร้อมส่งบ่แม่นแต่เพิ่นก็บ่บอกว่าต้องคิดค่าส่งหั้นนะปกติตามร่างนี่ในห้างเพิ่นก็ต้องบอกว่า เขาต้องคิดค่าส่งฮะเนาะ
โดย
แต่นี่ก็ คือว่าแต่มันไกลเพื่อนพี่น้องอยู่ผู้อยู่ในตัวเมืองผู้
โดย
ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็รวมยอดแล้วตกอยู่สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดสิบห้าพัน รวมแล้วมานั่งพี่ก็เลยสามสี่กว่าเอาเลย <laughs> นี่อยู่เจหูเนาะ มีแต่ว่าให้ชุมเจ้า ว่างๆแล้วก็พากันมั่งหัวแล้วบัดนี้
โดย
มั่งมีแต่มั่งฟังนี่อะคุยเพิ่นก่อนเด้อ
โดย
คุยกับเพิ่นก่อนแล้วก็ฟังพ่อลุงแล้วก็คุยกับพ่อลุงก่อนว่าเฮาสิมั่งหัวฟังรัก
แม่น
โดย
และมือฟังนั้นให้พ่อลุงมาเบิ่งนำกัน
ฟัง ฟังใดกับคุยกันเบิดนะว่าให้มัน
แม่น แม่นฟังนี่กะ ให้เจ้าของเพิ่นมาแล้วก็มือข่อยฟังข่อยสิฟังมือวันอาทิตย์กะบอกเพิ่น
โดย โดย
ให้มาเบิ่งเสือกมาเบิ่งคุมนำกันผู้ถือบ่ต้องก็ตีได้เว้ากันได้บอกเพิ่น
ในตอนนั้นเนาะ
แต่ถ้าว่าฟังลงไปแล้วมันสิติน้ำกันน้ำดังแหละมันเสีย
โดย
มัน
ปูนนึกว่าเสียเสา
มันก็เสีย
โดย
เนาะบอกคุยกันตกลงมันจัง อยู่ร่วมกันเฮือนใกล้เฮือนเคียงอย่าให้มันมีปัญหากันเนาะ
โดย
หักแพงกันไว้ดีที่สุด
มื้ออื่น โดยมื้ออื่นเพิ่นออกมา
โดย
นั่นแหละพอดีแล้วออกแล้วออกมาก็คุยกับเรา
เพิ่นมาแต่วันอาทิตย์
มีแต่ว่าเจ้าเสียดฟังใดให้เจ้ามั่งฟังนั่งก่อนบ่มั่งเบิดเนาะ
โดย โดย
แม่นที่ละอันนั้น
มั่งที่ละฝ่ายก่อน
โดย
เดี๋ยวคือเจ้าสิเฮ็ดทางนี้เจ้าก็มั่ง
เจ้าเจ็ดนี่เจ้าก็ ง่ายมันง่าย
เจ้าก็มั่งก่อน
หนีไปเลยอืม
เจ้าอันดาคุยกับเจ้าของนี่เพิ่นว่าโอเคเจ้าก็มั่งแล้วก็ทักกันนิ่งกันเฮ็ด
เพราะว่าเราก็มีหัวบ่ได้เนาะของเราเนาะ
แม่น
โดย
ทางนั้นก็
โดย
ให้ละมาก่อนสิถาม
อ่ะส่วนมีแต่ว่าเสาที่เฮาซื้อมานี่เฮาสิมอบให้ชุมเจ้าแล้วบัดนี้จัดการ
โดย
มาเฮ็ดจังใดได้แห่ทรายจังใดก็ จังว่ากันเด้อ
เฮ็ดไปเรื่อยๆนะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆมันบ่พอก็จังว่า
อืม
โดย
เดี๋ยวจังสั่งมาใหม่แต่บ่พอล่ำแบบล่ำคุมล่ำใดก็
โดย
ให้เจ้ารักเอาแถวก็นั้นได้มา
ใส่
ใส่รถซาเล้งมา
ก้นรถมาแล้วเนาะจะเร่งมาแล้ว
โอ้ยอาสันมีแต่ให้เจ้าขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อใหญ่ใจะดีเนาะ
โดย
โดยที่เป็นได้ซื้อสาวมาให้มาในมานี่ได้แม่น้องเนียงไง
โดย
โดย
อ่า
สาธุแม่น้องนิ้งอย่าขอขอบมขอบใจประตูใจดีเพิ่นเฮ็ดเฮือนสร้างเฮือนสร้างบ้านให้แล้วเพิ่นก็ยังบ่ลืมอันหัวสวนอยู่ แม่น้องนิ้งอย่าขอขอบมขอบใจประตูใจดีเด้อเพิ่นยังมีเมตตาครอบครัวแม่น้องนิ้งเพิ่นซื้อเสาหัวมาให้ก็ขอเพิ่นอยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนปีใหม่มาแล้ว ให้สุขภาพเข้มแข็งหาเงินหาคำก็ให้ได้ให้มีให้ขึ้นให้ขึ้นให้เพิ่นเป็นเศรษฐีให้เพิ่นห่างเพิ่นมีเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเพิ่นทำบุญทำทานนำคนทุกข์คนยากชาตินี่ก็ ขอให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยไปทางใดก็ไปรอดปลอดภัยให้เพิ่น ผู้จักไรสิว่าให้เพิ่นเป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลานเด้อขออายุมั่นขวัญยืนขอเงินคำที่เพิ่นผากมาทอได้หาไรขึ้นกลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าสาธุ
สาธุน้องนิ่งขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแรงเดินทางปลอดภัย
สาธุเนาะ
สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาหาพ่อเด้อ สิ่งที่พ่อให้เงินที่พ่อให้น้องนิ่งก็ขอให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุน้องนิ่งก็อยากขอให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแรงหมายความยืนไปทางใดขอรับปลอดภัยเงินไหลมาเทมาเด้อขอให้พ่อมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ
สา ธุ
โดย
ขอขอบใจสาวบุญบ่ทองมีเด้อที่เป็นสะพานบุญมาให้ครอบครัวแม่น้องนิ้งถึงสำเร็จก็ยังบ่ลืมครอบครัวแม่น้องนิ้งก็ขอสุขเจ้าอยู่ดีมีแฮงเดินทางปลอดภัยขอให้หังให้มีสุขภาพเข้มแข็งสา
โดย ส
ธุ
โด
าธุ
ยอ่าเนาะ
โดย
ดีใจ
วันนี้ก็ ได้เสามาเป็นที่
ดีใจ
อืม
เรียบร้อยแล้ว
เลย
เพราะว่าเมื่อกี้หันมาสิได้ก่อนสงกรานต์แต่ทั้งห้านเพิ่นหยุดก่อน
เลย
แม่น
แต่คือเขาแจ้งไปแล้วบัดนี้ พอหลังสงกรานต์มากะเพิ่นเปิดห้านเพิ่นก็มาส่งให้เลย เปิดเมื่อวานนี่เพิ่นก็ว่า
เลย
เพราะว่าเพิ่นทางในเมืองนี่สิบเจ็ดสิบแปดเพิ่นยังดิ่นเลยเนาะ
แม่น
เลย
โดย
เป็นอะไรปีใหม่ไปดิ่นอยู่ไส
ทางมีแล้วแม่
ขายมีแล้วแม่ว่าว่าเสาเด้อ
เนาะ
ต้องนิ่งเลยค่ะ
ว่าแบบนั้นเลยแบบนี้
อันนั้นน้องนิ่มดิ
เอาไป ไม่จะไปบัด
ไปวัดเออดีแล้วไปวัดนะ
เออดี
ไปส่งถาดพะเฒ่า
เออ
เออดีดี
แล้วก็มื้อนี้เมื่อบ้านเมื่อฮดทรงแม่เฒ่าเออเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้เมื่อเมื่อ
เมื่อฮดทรงแม่เฒ่าเมื่อตอนออกไปแต่พีเจ็ดโมงเมื่อฮอดบ้านพี่แปดโมง
อืม เมื่อทั้งสามคนนี้
โดย
โดย
อัดสามเมื่อ
อาสาม
โดย
โอ้ดีแต่บ่มีลานเนาะเดินเรียบร้อย
มี
มีเข้ามา
มี ส่งให้น้องนิ้งลงถาพุ่นแล้วก็มาส่งน้องนิ่มส่งนิ่มกลับไปเอาน้องนิ้งอีก
โอ้โห
โอ้
<laughs> สองลบ
บ่ได้ย้อนลืมบ่จักเนาะ
แม่น
ออกมาฮอดดงเห็น
เออเพราะว่าเพิ่นได้โทรบอกเราเด้
อัน อยู่ด้านนั้นว่าอยู่ก่อนสิฮอดตลาดโรงเห็ดนั่นเนาะอยู่หั่นบ่
ร้านนั้นบ่หมอป้อมมันบ่
กายกายดงเห็นมา
โอ
เพิ่นตั้งอ้ยู่ในบนเฮือนคน
โอ้แสดงว่าร้านเพิ่นเปิดมาหม้องใหม่
เอ้า เฮาก็ขึ้นอยู่พุ่นอยู่ก็คือบ่เห็นน้องวานเนาะ
มื้อนี้เพิ่นตั้งมื้อนี้
มื้อนี้
มื้อนี้บ่
ตอนเราขา
โดย
โอ้เจ้าไปมื้อนี้บ่
ลงมา แต่เมื่อวานนี้เขาขึ้น
บอกค้ามาเจอค้าเมื่อบ่ได้เจอ
โอ้
อ่ะเนาะ ก็ดีแต่ว่าป้าน้องหนิงไว้บ่ลืมน้องหนิงเพิ่นก็แห้งเนาะให้ว่างได้ถึงเมื่อวันสบุญมื้อเดียวแม่ป้าเลยเราอ่ะบ่ได้บ่อยากเมื่อเลย
ใส่หมวกหัวเดียว
เฮากับปีใหม่ก็บ่ได้ไปทางไหนปีใหม่ก็ถึก ผูกแขนป้า มื้อวันที่สิบสี่เนาะมีเนาะสิบสามผูกแขนในบ้านสิบสี่ผูกแขนป้า บัดสิบห้าบัดระเบาส่วนกินอยู่ในเฮือนแต่สิบ สิบหกนี่บัดผูกแขนหมู่อันผูกขึ้นขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่หมู่รถ อ่าสันเนาะมีแต่อยู่เฮือนอยู่บ้านบ่ได้ไปทางใดเฮากะ ปีใหม่คือเก่าปีใหม่ปีเก่าอ่ะบ่มีเงินก็คือเก่าเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เลย
โดย
เนาะ
ข้างมี
แต่ ขายมีหาเงินดีกว่าเนาะนิงเนาะ
โดย
อย่าขายแม่อยู่บ่แม่ให้ขายมี
บ่
มันหน้ามืดจิๆขึมอยู่บ่จัก อ่ะสันโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเนาะจากไรก็ทั้งสบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อใหญ่ใจะดีกันเด้อเนาะ ที่พ่อได้วางใจให้ทั้งลูกเป็นสะพานบุญให้ตลอดมาตลอดไปก็คอยพ่อ พบพ่อแต่สิ่งดีๆเด้อพ่อเด้ออ่าคลิปนี้ทั้งสบุญและก็ทั้งน้องนิ้ง ก็ขอขอ ขอขอบคุณขอบคุณผู้สุสุสุขคนเนาะคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีเด้
สบายดี
อ โดย